นี่คือสระน้ำแปดเหลี่ยมในบริเวณคุกหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยา แผนที่กรุงศรีอยุธยาฉบับพระยาโบราณราชธานินทร์ระบุตำแหน่งคุกหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่กลางเมืองเยื้องกับมหาธาตุวัดพระราม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาย่านนี้จะมีความพลุกพล่านเพราะมีตลาดหน้าคุกมีวัดเกตเป็นวัดประจำคุกมีแยกตะแลงแกงไว้ใช้ทำการประหารและเสียบประจานมีหอกรองประจำเมืองใช้ตีเตือนภัย ภายในบริเวณคุกหลวงพบสระน้ำแปดเหลี่ยมเคยมีการสำรวจพบเสาหลักไม้คู่หนึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเคยใช้เป็นสถานที่ดำน้ำพิสูจน์ความสัตย์จริงของคู่กรณี ปัจจุบันวัดเกตเป็นโบราณสถานร้างกลางเมืองแยกตะแลงแกงกลายเป็นวงเวียนใกล้ศาลหลักเมืองส่วนหอกรองได้ผุพังสูญสิ้นไป